จ้า อันนี้กำลังติดรถรุ่นใหม่อยู่นะคะ กับ P-SAVE จ้ะ คันนี้เป็น Ford นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ มีเทอร์โบนะคะ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ เป็นตัว 2 เทอร์โบ เทอร์โบคู่ใช่ไหมอ่ะ
ไบเทอร์โบเรียกไป
bi-turbo คู่นะคะ ก็คือปลายปี 2024 นะคะ ตัวรุ่นใหม่ป้ายแดงเลย รถเพิ่งวิ่งมากี่กิโลเองเนี่ย ผมไม่ได้ใส่แว่นตาด้วย
ประมาณ 6,000 กิโล
6,000 กิโล อันนี้เขามาติดปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะไปเชียงใหม่นะ อันนี้ก็คือขอจัดเต็ม steam เลยนะคะ ใส่ 5 ตัวหน้าเครื่องนะคะ วิธีการใส่เดี๋ยวดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือพาลูกค้ามาลองวิ่งนะคะ นี่วิ่งขากลับแล้วนะคะ ก็ถาม feel ลูกค้านะคะว่าดีเป็นยังไงมั่ง เกียร์ออโต้ค่ะนะคะ อ่ะดีขึ้นต่างขึ้นไหม
โอเคครับใช้
นุ่ม นุ่มขึ้นเลยใช่ไหม
นุ่ม ใช่ใช่
เพราะบอกว่าตอนก่อนมาใส่อะมันอืดมันหนักไปหมด
หนัก
เพราะว่าเขาเคยใช้พวก All New 3.0 และ All New มันไหลดีพุ่งดี แล้วพอมาใช้คันนี้ป้ายแดงซื้อมาใหม่ๆเนาะเรารู้สึกว่ามันหนืดมันหนักไปหมดใช่ปะ
ครับ
กดไม่ไป เมื่อก่อนกดต้องใช้รอบเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ได้ใช้เยอะเลย แต่รถยังไหล ก็กลายว่าเนี่ยรถมันไหลเองได้เห็นไหมคะเนี่ยใช้รอบไม่เยอะแล้วประหยัดน้ำมันแต่รถเรายังไหลอยู่ แต่พอมากดเนี่ยมันไปตามเท้าเลยอ่ะลองกดโชว์หน่อยอ่ะ นี่ลองกดเพิ่มดูนะคะ มันก็ไปเนี่ยมันจะไปตามเท้าที่เรากดเลยเมื่อก่อนนะกดเพิ่มถ้ารอบไม่ได้มันจะดึง หรือออกจากซอยมันจะดึงหายแล้วนะ
ใช่
นะจะกระชับขึ้นแน่นขึ้นนะคะเนี่ยขับในกรุงเทพเนี่ยขับแบบนี้แหละอย่างที่ผมบอกไม่แตะคันเร่งรถก็ไหลนะคะแล้วกลายเป็นว่ายังไม่ได้จ่ายน้ำมันเลยเพราะยังไม่ได้กดคันเร่งเพราะรถเราเป็นออโต้เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ให้ test เดินหน้าถอยหลังไม่แตะคันเร่งในซอยอะรถเข้าเกียร์ถอยไหลเองไหลเร็วไหม เนาะ
ปกติต้องแตะ
เมื่อก่อนไม่กดไม่ไหลใช่ป่ะเกียร์ถอยนี่ไหลปื๊ดเลยรถคันใหญ่ค่ะล้อใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย
คันเร่ง เออใช่ครับ
นี่เขาไม่ได้แตะเลยเนี่ย เขาขับสบายๆแล้วเนี่ยรอบไม่ได้ไปกระดิ่งเลยเนี่ยถึงกว่า เพราะว่ามีก่อสร้างด้วยนะคะแต่ feel รู้เลยนะว่ารถเราเบาขึ้นนะ
ครับ
นะคะ smooth ขึ้นเบาขึ้น โอเคดีต่างแล้วนะหายขัดใจแล้วนะทีนี้ก็ไปลองวัดดูนะคะแล้วอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราใส่5แล้วถ้าเราอยากจะได้ feel ลองใส่4ดูก็ได้อย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้
ครับ
ลองสลับดูว่าใส่4ใส่5แล้วเป็นยังไงนะคะเพราะว่าถนนเส้นทางไม่เหมือนกันนะเราลองไปลองปรับให้มันเข้ากับเรานะคะแล้วก็ตามถนนเส้นทางของเรา P-SAVE จ้ะตัวละ600 บาทค่ะจำนวนตัวกันใส่ต่างกันนะคะตามทรงเครื่องยนต์นะลูกค้ามาจากไหนสมุทรปราการใช่ปะ
สมุทรปราการครับ
ตั้งใจมาติดที่นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่นะคะโอเคจ้าขอบคุณค่ะ Ford 3.0 นะคะตัวรุ่นใหม่ปี 2024 ปลายปี